แป่คิดว่าทุกคนก็พร้อมแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะว่าคราวนี้เราได้ตัวนักเตะมาพร้อมนะคะก็ต้องขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยตัวให้เรามาทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะแป้คิดว่าแมชที่จะเกิดขึ้นในวันที่16เนี่ยเป็นแมชที่มีความสําคัญมีความสําคัญกับทีมชาติไทยอย่างมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่โควตาบอลโลกเนี่ยเปิดให้เอเชียถึง8.5ทีม8.5ทีมถามว่าเยอะไหมก็เยอะขึ้นจากสมัยก่อนแต่ว่าก็น้อยมาก เทียบกับประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียแล้วทุกคนก็มีพัฒนาการนะคะสำหรับเราเมื่อกี้เราได้พูดกันแล้วนะคะว่าเกมที่วันที่16ที่เราจะเล่นกับจีนเป็นโฮมเกมของเราที่จะเล่นที่สนามราชมังคลาถือว่าไม่ได้เล่นมาสนามนี้นานและเป็นสนามใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เราพร้อมที่จะสู้แลกเลือดต้องการที่จะเก็บ3แต้มให้ได้ รวมทั้งการที่จะไปเยือนสิงคโปร์21พฤศจิกายนก็แน่นอนนะคะเราต้องการเก็บรอบแรกนี้ให้ได้6แแ้มเมื่อกี้มีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็กัปตันทีมที่จะเจอกับทีมชาติจีนในวันที่16กัปตันทีมจะเป็นอุ้มทีรทรมุนมาทันมีสไตล์ดุดันเป็นของตัวเขาเองนะค,ะคิดว่าเหมาะสมมากส่วนเจชนาทิพย์ก็จะเป็นกัปตันทีมในการที่จะไปเล่นเกมเยือนสิงคโปร์อยากจะขอกำลังใจนะคะจากแฟนบอลน,นะคะว่า ท่านไหนเข้ามาดูที่สนามได้ก็เชิญเข้ามาดูเลยนะคะแป้งแป้งคิดว่าเป็นอะไรที่เราทุกคนและก็ทุกชาติในเอเชียอยากที่จะเข้าไปสู่รอบที่สามให้ได้นะคะเราก็เช่นกันนะคะก็แน่นอนนะคะอยู่ในรูทที่มีทีมแข็งแร่งกว่าเราไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือจีนนะคะแล้วก็สิงคโปร์เองก็ะตะมานไม่ได้นะ,ะเราก็ต้องทําให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะคะก็ เป็นทีละรอบรอบนี้ก่อนแล้วก็รอบมีนาแล้วก็รอบมิถุนาก็หวังว่าเราจะเข้าไปสู่รอบ3ถึงรอบ3แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะก็ขอพลังผู้เล่นคนที่12นะคะมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยช้างศึกของเรานี้นะคะให้เสียงก้องกังวลไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วทวีปเอเชียนะคะขอขอบคุณค่ะ